สวัสดีครับผมหมอย้งครับหมอย้งเป็นหมอสูครับมีคำถามถามหมอมาครับว่า มดลูกหย่อนระยะแรกต้องทำอย่างไรคะถึงจะกลับมาหายร้อยเปอร์เซ็นต์ หายร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม แล้วเรื่องเพศสัมพันธ์จะทำได้ตามปกติไหมคะ คำตอบสำหรับคำถามนี้นะครับ ถ้ามดลูกหย่อนแค่ระยะแรกครับทำออกกำลังกายแบบ kegalexercise ครับจะสามารถกลับมาหายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนเรื่องเพศสัมพันธ์ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติเลยครับไม่มีปัญหาเลยครับ สำหรับการออกกำลังกายหรือการท่าบริหาร kegalexercise เนี่ยทำยังไง หลักการมันก็คือ kegalexercise คือการ ออกกำลังกายหรือการบริหารให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเราครับมันแข็งแรงขึ้นนะครับกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรงขึ้นเนี่ย มันจะช่วยทำให้สามอวัยวะสำคัญของบริเวณ ท้องน้อยส่วนล่างเนี่ยแข็งแรงขึ้นครับเริ่มแต่ ช่องหน้าสุดเลยนะครับคือช่องท่อปัสสาวะครับ ถ้าเราทำ kegalexercise บ่อยๆเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อหูรูดของท่อปัสสาวะเนี่ยแข็งแรงขึ้นป้องกันภาวะของปัสสาวะเล็ดได้นะครับ ช่องที่สองคือช่องคลอดครับถ้าเกิดเราทำ kegalexercise บ่อยๆเนี่ยจะทำให้ผนังช่องคลอดเนี่ยมันกระชับแน่นขึ้นครับจะช่วยให้ป้องกันมดลูกหย่อนได้นะครับป้องกัน เรื่องของสภาวะช่องคลอดหย่อน รวมถึงช่วยให้สมรรถภาพทางเพศ ในขณะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ สำหรับช่องสุดท้ายคือช่องที่สามคือช่องรูทวารหนักครับถ้าเราทำ kegalexercise ทุกวันบ่อยๆเนี่ยจะทำให้หูรูดทวารหนักเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นดีขึ้นจะป้องกันริดสีดวงทวารหนักได้ด้วยนะครับ สรุปคำถามที่ถามหมอมานะครับ ว่ามดลูกหย่อนระยะแรกเนี่ยรวมถึงช่องคลอดหย่อนด้วยนะครับสามารถทำให้กลับมาหายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าทำ kegalexercise ครับหรือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหูรูด ให้แข็งแรงขึ้นต้องทำบ่อยๆทำสามเวลาเช้าวันเย็นก่อนนอนด้วยก็ได้ครับทำช่วงเวลาละเป็นสิบ สิบครั้งนะครับเริ่มต้นสิบครั้งก่อนเช้าสิบกลางวันสิบเย็นสิบก่อนนอนสิบแล้วค่อยๆเพิ่มทีละห้า ห้า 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 ห้าขึ้นไปนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดของการทำ kegalexercise นะครับก็คือการขมิบ รูทวารหนัก ขมิบช่องคลอดขมิบรูปัสสาวะด้วยเวลาขมิบเนี่ยต้องให้ขมิบยกกล้ามเนื้อหูรูดให้แข็งแรงขึ้นให้รู้สึกเหมือนกับเวลาเราปัสสาวะแล้วเราสามารถหยุดปัสสาวะได้อันนั้นแหละคือ kegalexercise ที่ถูกต้องนะครับ ถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษาหมอย้งเพิ่มเติมก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอย้ง TikTok นะครับทิ้งคำถามไว้แล้วเดี๋ยวหมอย้งจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยครับ